เราแห้งมานานมากนะครับ มาดิเพื่อนศึกดวลค้อนมาเพื่อน ตีหน้าสั่นหมดอะ อีกสักตัวปะล่ะ รัวๆ สวัสดีครับชาวเดสเกมท่านอยู่ผม gongza ครับวันนี้ทำกันในเกม Overwatch ครับวันนี้เราอยู่กันในโหมดที่มีชื่อว่า Top Melee ฮะวันนี้เราลุงป้อมมาตีครับทุกคน มันตีเดียวตายแล้วปะวะ หรือเปล่า โอ้ทีเดียวตายเลยอะ เฮ้ยดวลค้อนเหรอดึกดวลค้อนเหรอเอ้ย นี่คือเราเข้ามานี่คือกี่เกมแล้วเนี่ยยก17ตัวแล้ว มาศึกดวลค้อนกับลุงป้อม โมเทนคอโอเพื่อใจเย็นๆนะครับ มันอันติได้ด้วยเหรอแล้วขึ้นไปไงน่ะ อย่าเพื่อนอย่าเพื่อนเอาได้อยู่ปิงเยอะเหรอปิงเยอะเอ้ยผมตีก่อนนะ ไอ้ยา ไป ultimate ได้ด้วยนะถ้าฆ่าเยอะ ultimate ได้ก็น่ากลัวเหมือนกันนะ ไอ้ยาเพื่อนโอ้โหมันยิงโมเทนโกมันยิง ultimate ใส่ครับ ไป วิ่งตาม นี่ไงล่ะตีก่อนผมตีก่อนอ้าวจบเลย warm เกมแรก warm ทุกคนเกมแรก warm เกมแรก warm เก่งนะอ้าวหลุดอ้าว อะไรวะ <laughs> ลุยกันต่อลุยกันต่อเกมแรกมัน warm เกมแรก warm มาลุยกันต่อดีกว่าทุกคนเปลี่ยน skin บ้างดีกว่า <laughs> มานี่ค้อนของเรากลายเป็นลูกตุ้มมาแล้ว damage ต้องแรงกว่า สวัสดีครับ ตุยหลังตุยหลังตุยหลัง อะ <laughs> ตุยหลังใครเหรอถามจริง แล้วอยู่สูงซะด้วย นี่ไงตีก่อนครับตีก่อนได้เปรียบฮะ อ่าฮะ อ่าฮะประชันเป้าประชันค้อนเป้าเพื่อน ประชันค้อนเป้าเพื่อนอ่ะมันโดดใส่อย่างนี้โอ้โหที่มัน โอ้โดดใส่อย่างนี้ได้ผมนี่หน้าสั่นเลย นี่ไงตีก่อนได้เปรียบ ต้องตีก่อนนะ แปลว่าเพื่อน อย่าเพื่อนอย่า ไอ้อย่าเพื่อนไอ้มันจะ มันตีช้ามากครับผม เกิดใหม่เกิดไกลซะด้วย เดินตาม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  แล้วเข้ามาแล้วออกไวจังวะน่าจะเป็นพวกแบบหาเอาแรงอะไรเงี้ยผมว่านะ มาแล้วตีนี่เว้ยตีนี่เว้ย นี่ไงล่ะตีก่อนตีก่อนโอ้ตีก่อนเดี๋ยวผมตายไปเยอะมากเลย คือมันจะช้านะมันไม่ได้สะบัดฟุบสะบัดฟุบนะ เขาตีกันอีกแล้วเพื่อน เอาเอาเอา เอา อะไรวะดวลคอก็แบบงงๆ มาเลยเพื่อน อะ
Taken the lead.
เอ้า ทุกคนหนีกันไปหมดเลยอ่ะ มีคนเข้ามาแล้วนะครับก็เป็นคนที่เป็นเพื่อนในเกมผมว่าใครออนอยู่ผมนี่ชวนเข้ามาเลยนะ เออ
15 kills remaining.
ไปไหนกันหมดก็ไปไหนกันหมด เต็มหน้าเต็มตามากันคือคนเข้าออกกันเยอะครับผมว่าเพราะด้วยความที่ตอนนี้มันแบบเรียกอะไรระบบที่มันเป็นเวิร์กช็อปอะครับนี่มันไม่ใช่เวิร์กช็อปดิระบบที่แบบสามารถเข้า custom เกมได้อะไรอย่างเงี้ยมันก็คนมาคนก็กดเข้ากันมาอะไรอย่างเงี้ย ยืนเฮ้ยเฮ้ยผมตีก่อนนะ ผมตีก่อนนะเมื่อกี้อะแล้ววะ ยืนนิ่งเหรอยืนนิ่งเหรอ มาดิมาเล่นคอใส่หน้าเลยเพื่อน โอ้สวัสดีฮะสวัสดีครับ มาดิเพื่อนอะเห็นไหมมันมาทั้งตี้แล้วก็ไปทั้งตี้ครับแปลว่าเจอห้องแล้วนะฮะ มารอตีคนต่อ ไอ้จ้า ไอ้ก็ปาเป้าตะปะตะเปโป อะไรนะไอ อะไรวะ อะ
10 kills remaining.
ศึกดวลค้อนตีเต็มหน้าเลยครับมันไม่ใช่ค้อนแล้วเนี้ย นี่แน่ <laughs> สุดยอด หมายเปล่า <laughs> คือแบบมันต้องเนี่ย เราต้อง คือมันต้องเข้าไปตีครับ <laughs> เว้ย สุดยอดจริงๆ <laughs> โดนได้ไงวะอันนี้คืองงว่ามันโดนได้ไงวะ ฟักทองด้วยแล้วก็น่าจะหิวแหละนะครับ อาจ้า มาเลยมาเลยโดนค้อนเหรอ อุ้ยหนีหนี หนีแล้วก็วิ่งตามหนีไปไหนเก็บเลือดเหรอเก็บ
5 kills remaining.
เก็บเพื่ออะไร เก็บแล้วแบบ ไม่ได้อะไรเลยครับผม ไปไงต่อ อาจารย์ นี่อ่ะอุ้ย อะ
4 kills remaining.
<laughs> กดย่อเลยกดย่อผมนี่สายย่อเลย เอ้ย
3 kills remaining.
เมื่อกี้ ไม่โดนเหรอคือเสียงมันดังป๊อกแบบเหมือนตีโดนอะแต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น มา มา นี่มันโดน1-1ค้อนมีคนเข้ามาแล้ว นี่ไงเอ้ย เฮ้ยเมื่อกี้ผมตีโดนนะ
Two kills remaining.
ที่ผมตีโดนนะ เฮ้ย อะ
One kill remaining.
เอาหายทั้งตี หายทั้ง
Match complete.
<laughs>
Best place.
สุดยอดแห่งการโดนค้อนทุกคน โดนกันไปโดนกันมาหายทั้งตี้ครับ
Play of the game.
โอ้โหได้เกมกล้องสร้างได้แล้วครับผมศึกโดนค้อนวันนี้นะครับแม่ ไหนดูช็อตตี อ๋อตีคนยืนนิ่งนะตีคนยืน <laughs> ตีต่อ โมเทนโค แล้วก็ยิงไฟใส่ครับผม สุดยอด มาลุยกันต่อครับเอ้ยมีคนเข้ามาแล้วแล้วก็ไหนจะออกอีกนะเจ้าผมดิ สวัสดีครับ อุ้ยเมื่อกี้ผมไม่น่าถอยแล้วครับ เอ้ยอุ้ยคนเข้ามาเต็มเลยก็ออก <laughs> ตีกันไปเพื่อนตีกันไปเพื่อนนี่เฮ้ยผมตีก่อน <laughs> ผมตีก่อนไหนลูกก็หลุดอีกแล้วนะ ไปไหนเพื่อน โอ้โห กาจังหวะพลาดอีกละ เดี๋ยว โบะปะโบะปะ โอ้ย ทำไมมันตีช้าจัง
Enemy needs 15 kills to win.
เกมนี้เราแจกครับทุกคนแจกบ้างฮะ เออ เป็นการโดดตามตีฮะโดดตามตีฮะโดดตามตีเฮ้ย เมื่อกี้ไม่โดนเหรอ เป็นไปได้ไง เมื่อกี้เป็นไปได้ไงไม่โดนได้ไง เสียงตีดังป๊อกแต่ไม่โดน เฮ้ยเมื่อกี้ไม่โดนได้ไงวะ คือยังไงอะ
Enemy needs 10 kills to win.
เพื่อนตายบ่อยจัด เฮ้ยอะไรวะ ผมมันเล่นยากนะทุกคนไม่ได้เล่นง่ายๆนะจริง ไปไหนเพื่อน อะ โดนทุกแล้วทุกคนตัวแรกของเราในวันนี้ วู้ ได้ทุกคนหลังจากที่ เราแห้งมานานมากนะครับมาดิเพื่อนศึกดวลค้อนมาเพื่อนตีหน้าสั่นหมดอะ อีกสักตัวปะล่ะ รัวๆ comeback comeback ครับ comeback หลังจากที่เมื่อกี้แห้งมานานนะ ขึ้นมาเพื่อนขึ้นมาให้โอกาสขึ้นมา โอ้เจ็บแผลมันไม่น่าให้โอกาสมันขึ้นมาเลย <laughs> ไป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  เอ้ย ตีไม่ทันว่ะเฮ้ยคนนี้ของจริงคนนี้ของจริงนะทุกคน
Enemy needs 5 kills to win.
ปั๊บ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  ultimate เรามาแล้วนะฮะใกล้จะมาแล้วฆ่าตัวท้ายก็น่าได้อีกตัวหนึ่งก็น่าได้ฮะ
Enemy needs 4 kills to win.
เพื่อน นี่ไงขอสักที บายแล้วเพื่อน Molten Core ใส่หน้าไปเลยเพื่อนง่ายๆ อ๊บโอ้โหของจริงของจริงของจริง ไม่ซีเรียสนะทุกคนแพ้บ้างชนะบ้างเนาะ <laughs> ไม่เล่นกากครับผมได้ยอมรับแล้วอันนี้ เพื่อนตีไม่โดนโอ้โหมันตีไม่โดนน่าจะวิ่งได้ไวกว่านี้ปาค้อนใส่ได้ไหม ไปวะโอ้ทางนี้นะ โปะปะโปะปะโปะ ขึ้นมาขึ้นไปไหนแล้วนี่เอ้า เมื่อกี้ดังกริ้ง แต่ไม่ได้สักงั้นนะเพื่อน อะไรวะ เอาได้เฉยเอาอะไรวะ ต้องเป็นจังหวะนิดนึงทุกคน โอเคเพื่อน อึ๊บ เฮ้ยเมื่อกี้ไม่โดนเหรอเฮ้ยเมื่อกี้มันโดนนะทำไมมันไม่โดนล่ะครับ ไม่เอาเพื่อนไม่เอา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 
Enemy needs 2 kills.
โอ้ my god มาเลยเพื่อน ใครขึ้นมาเปล่า เอาเว้ยอยู่ดีมา comeback ตอนจบวะทุกคน
Enemy needs 1 kill.
น่าจะไม่ทันครับแต่น้อยก็มาฆ่าได้ตอนหลังครับไม่เป็นไรครับถือว่าโอเคนะทุกคน
Let's get this done.
ได้ตัวหนึ่งละเพื่อนไอ้ดีก็เดินมา ไอ้ดีก็เดินมา สุดยอดสุดยอด
Two finish.
เดือดจัดเดือดจัด
Play of the game.
ไปลุยกันต่อแล้วกันทุกคน อีกสัก 2-3 เกมสนุกดี มาครับลุยกันต่อโหคือคนออกไปหมดเลยเว้ยมีคนหนีเราเสียใจ มันก็โหมดที่เล่นลำบากกันนะทุกคนไม่ใช่โหมดเล่นง่ายๆนะครับแต่นี่ศัตรูอยู่ไหนวะ เขาไม่เดินเลยเหรอเขาเข้ามาเฉยปะ เอา หรือแบบมันกว้างปะผมว่ามันไกลมากอะ Where are you มาแล้วครับ Where are you มา ไอ้ยะอ่ะ โดน What the fuck <laughs> ถึงกับงงถึงกับงงเลยโอ้แบบนี้กว้างมากครับจริงๆถ้าคนไม่ครบนี่บอกแล้วเวลาที่ ค่อนข้างลำบากนิดนึงครับ มาดิเพื่อน ก็มาดิครับเต็มหน้าเต็มตาเต็มหน้าเต็มตา โอ้หัวร้อนนะหัวร้อนนะหัวร้อนนะฮะจะ มีคนวิ่งมา ก็มาดิก็ <laughs> เล่นตะเกีย <laughs> อะไรวะเนี่ยโอ้สุดยอดจริงๆมีคนมาแล้วทุกคนมีคนมาแล้วมาสองคนอย่างนี้น่าจะมาเป็นตี้นะครับหาห้องเล่นแหละ หาห้องเล่นแหละนะครับ คัตตอมชิวๆ กับผมมาคน มีเป้า นี่ตีโชว์นี่บอกแล้วค้อนพี่มันแรงมาก อุ้ยอุ้ยมีคนตีกันว่ะทุกคน สวัสดีครับขอหน่อยได้ไหมนี่อุ้ย เฮ้ย เฮ้ยเพื่อนอมตะเหรอ เพื่อนอมตะปะเนี่ย เพื่อนอมตะปะครับ ตีไป3ทีไม่ตาย อันนี้แหละโดนอัน
15 kills remaining.
ได้อยู่ ได้ตัวหนึ่งแล้วก็ได้ตัวหนึ่งครับ โมทะเลนโครมาแล้วจ้า อ่ะเอา เห็นเพื่อนมาเฮ้ๆแล้วเราก็ตีเต็มหน้าเพื่อนเลย ไอ้ข้างหน้าเปล่า ไอ้ตีก่อนได้เปรียบ แอปออนไฟเยอะ อึ๊บอะ อย่างวะ มีคนมามีคนมามีโมเทนคอทุกคน โมเทนโค <laughs> อะ
10 kills remaining.
วัด อีหยังวะ อันนี้เขาไม่ยอมเนี่ยไม่ยอม เอ้ยใจไม่ได้เพื่อนไม่ได้เพื่อนมาแล้วมีคนจอยมาแล้วทุกคน อุ้ย เอ้ยได้อยู่ มาเต็มมาเต็มมาเล่นมาเต็ม เยอะจังเพื่ออ่ะอ๋อ อะไร โอ้เสียว่าโดนค้อน double kill อ้าวโดนในศพแล้ว
5 kills remaining.
สตาร์ทแล้ววะเพื่อนอันนี้สตาร์ทแล้วเพื่อน โอ้สตาร์ทแล้ววะ สตาร์ทอีกอย่างวะเพื่อนอันนี้ก็สตาร์ทเลยเพื่อนเพื่อนพูดเหมือนเรายังไม่ได้กดเริ่มเล่นเลย แล้วก็ไปกันหมดแล้ว <laughs> สตาร์ทแล้วก็พิมพ์ไปหายไป มาเลยเพื่อนมาเปล่า มาเปล่ามาอุด พลาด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 เมื่อกี้เราตีเร็วไปฮะตีเร็วไป ไปเพื่อนเราต้องชนะในเกมนี้ หวัดดีครับเอา
4 kills.
เชื่อไหมมันเขาตีโดนแบบผมอะแล้วมันก็ไม่ตาย เชื่อผมเชื่อผม ไอ้ยาไอ้จะไปกี่ขอนกำลังจะออกแล้ววะ อีกแค่เสี้ยววินาทีเท่านั้น
Let's get this done.
เดี๋ยวมีคนเข้ามาก็เข้าช่างเลยครับเพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะมาแบบเป็นในทั้งนั้นนะครับทุกคน ไม่เอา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 สิครับ เพื่อนไม่เอา มันไม่ดีนะครับเดี๋ยวนะตบก่อน โมเทนโค เก็บเลือดก่อน อ๊บ เก็บไปไม่มีประโยชน์นะครับเพราะว่าตีเดี๋ยวตายนะครับ ไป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  ซ้ายปะ โอ้โหเรียบๆจอยๆเรียบๆจอยๆเลยเพื่อนเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวขึ้นไปไหนเดีย เอ้าไอคนนั้นออกไปแล้วนี่หว่าแปลว่าเจอห้องแล้วครับ เอ้ยตีแล้วโดนแล้วโดนแล้วเพื่อนครับคิวสุดท้ายครับทุกคน เอ้ยเรียบร้อยครับทุกคน สุดยอดสุดยอด
Place.
ไปลุยต่อสักหนึ่งเกมแล้วกันก่อนที่คนจะออกกันนะฮะ
Play of the fight.
ไปลุยกันต่อสรุปเหลือคนเดียวอีกแล้วโอ้โซแซดนะครับ ข้างบนทางขวาเนี่ยแหละครับ อุ้ย ไอ้เย้ยจะเปโปจะปะปะปาเพื่อนออกมาเนี่ย <laughs> อ่ะ left อีกแล้ว มีคน left the game อีกแล้วแม่ตีเสร็จปั๊บออกเกมเลย ได้หมดอะเพื่อน อยู่นี่เหรอ อุ้ยโดนของยานตีหน้าสั่นเลยครับเอาออกนี้อีกแล้วอะไรกันวะเนี่ย <laughs> คือผมว่ามันออกกันบ่อยมากแล้วผมว่าเราปิดคลิปกันตรงนี้แล้วกันทุกคน <laughs> ไปดูโค้ดกันก่อนฮะโอเคครับผมและนี่คือโค้ดนะฮะสำหรับใครอยากเล่นโหมดนี้ครับท็อปยอนดวลคอนนะครับเป็นอะไรที่สนุกดีเหมือนกันแต่ก็เข้าใจแล้วครับบางทีเล่นแล้วมันก็ถ้าตีไม่ได้มันก็จะหัวร้อนแล้วจะออกจากเกมแบบนี้แหละครับผมเข้าใจครับผมก็หัวร้อนไปรอบหนึ่งกัน <laughs> โอเคผมวันนี้โคมานี้แล้วกันครับทุกคนก็ ดูเดือดกันไปกับค้อนของลุงท็อปยอนนะครับก็เป็นหนึ่งตัวที่เล่นแล้วสนุกดีเดี๋ยวค้อนมาตีกันนะฮะ เล่นคลายเครียดทุกคน <laughs> ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้ gongza นะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน สวัสดีครับ